สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวสินค้าคลิปสุดท้ายของปี 2023 ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ การเข้าร้านค้าคุณลูกค้าสามารถพิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ @421HKGHI หรือคลิกลิงก์ที่ลงในรายละเอียดทุกคลิปของ YouTube มี 2 ลิงก์เข้าเพจ Facebook หรือ Line Official ของร้านค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถชมสินค้าย้อนหลังได้โดยคลิกปุ่มวิดีโอตามลูกศรสีเขียว การเข้ารายละเอียดร้านค้ากดตามปุ่มลูกศรสีน้ำเงิน สินค้าจะจำแนกแต่ละเดือนไว้ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพที่มีวันที่แล้วส่งเข้ามาพูดคุยได้ค่ะ อีกวิธีคือสแกน QR Code สามารถเข้า Line Official ของร้านค้าได้ค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชร เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 5.3 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 14 ตัง และเพชรกลม 5 ตัง 2 เม็ด และนำเพชรแชปเปอร์มาประดับหน้าแหวนและบ่าข้าง หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 14,900 บาท งานชิ้นนี้ไม่มีน้ำหนักของเพชรแชปเปอร์ส่งมาด้วยนะคะ เป็นงานที่ setting สวยดู modern นำเพชรกลมประดับร่วมกับเพชรแฟนซี งานชิ้นนี้เพชรเยอะเพชรเรียงรายเต็มหน้าแหวนค่ะ ตอบโจทย์สำหรับผู้ชอบแหวนเพชรดีไซน์สวย setting ไม่จำเจค่ะ เข็มกลัดงานลงยา เรือนทอง 90 หนัก 4.6 กรัม ชิ้นงานขนาด 1.6 คูณ 4 เซน ก้านกลัด 3.2 เซน ราคา 13,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณอายุประมาณ 70-80 ปีค่ะ เป็นงานที่มีความละเอียดประณีตในการขึ้นลวดลาย เป็นงานเล็กไม่ใหญ่แต่มาในสภาพดีค่ะ แหวนทับทิมสยามประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.4 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 14 เม็ด และครึ่งตัง 12 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.20 กะรัต หน้าแหวนสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 48 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทับทิมสยามสีแดงสดค่ะ เพชรที่ประดับฝังแบบฝังสอดไม่มีหนามเตย เป็นงานขนาดเล็กไม่ใหญ่ค่ะ แต่พลอยสวย สีแดงสดเหมือนแดงเลือดนกค่ะ การประมาณขนาดสินค้าให้คุณลูกค้าดูจากตัวเลขที่วัดไว้นะคะ อย่าใช้ความรู้สึกในการประมาณขนาดสินค้าค่ะ สินค้าชิ้นนี้มาเป็นชุด มาคู่กับต่างหูทับทิมสยามมา setting เดียวกัน ทางร้านส่ง cer เขาออกใบ cer มารวมกันระหว่างแหวนกับต่างหูว่าเป็นทับทิมสยาม สีแดง แต่ทางร้านแยกจำหน่ายนะคะ คุณลูกค้าสามารถซื้อแยกได้ค่ะ ต่างหูทับทิมสยาม ล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.2 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 8 เม็ดและครึ่งตัง 16 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.24 กะรัต ชิ้นงานขนาด1คูณ 1.5 เซน ราคา 22,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทับทิมสยามสีแดงสด ล้อมด้วยเพชรบนตัวเรือนสีทอง ชิ้นงานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ใส่ประดับเข้าชุดกับแหวน ก็ทำให้การแต่งกายดูสวยลงตัวและมีรสนิยมยิ่งขึ้นค่ะ ต่างหูทับทิมสยามพลอยสวยๆนานๆมาทีค่ะ ต่างหูโอปอลเอธิโอเปียล้อมเพชรลูกโลก ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ เฉพาะก้านเกี่ยวเป็นทอง 18K น้ำหนักชั่งรวม 5.4 กรัม ประดับเพชรลูกโลก 68 เม็ด 60 ตังค์ ชิ้นงานขนาดกว้าง 1 เซน ความสูงจากก้านเกี่ยวถึงปลาย 4.5 เซน ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ นำโอปอลเอธิโอเปียมาล้อมเพชรเป็นตุ้งติ้ง เป็นงานโบราณที่ดูสวยคลาสสิกค่ะ โอปอลเป็นอัญมณีที่มีลักษณะพิเศษคือสามารถเล่นแสงได้ดีทั้งภาวะแสงมากและแสงน้อยค่ะ จี้เข็มกลัดเขียวส่องล้อมเพชร เรือนปาหะหนัก 7.18 กรัม ประดับเพชร 24 เม็ด รวม 2.20 กะรัต เขียวส่อง 10.40 กะรัต พร้อมใบ cer จี้ขนาด 1.8 คูณ 2.8 เซน ขั้วจี้กว้าง 3.5 มิล ก้านกลัดยาว 1.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 41,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้เขียวส่องเม็ดใหญ่ถึง 10 กะรัตกว่า และเพชรที่ประดับเพชรขาวสวย เพชรเยอะถึง 2.20 กะรัต เป็นงานอเนกประสงค์ใช้สำหรับเป็นจี้หรือพับขั้วจี้ลงติดเป็นเข็มกลัด ก็ดูสวยหลากหลายสไตล์ค่ะ เขียวส่องเม็ดใหญ่ๆนานๆจะหลุดมาทีค่ะ งานชิ้นนี้ได้แต่เพชรก็คุ้มราคาแล้วค่ะ ต่างหูเพชรดอกไม้ตุ้งติ้งสาย ตัวเรือน 18K สายทอง 14K หนัก 3.6 กรัม ประดับเพชร 14 เม็ด รวม 1 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.8 เซน ความสูงจากก้านเกี่ยวถึงปลาย 5 เซน ราคา 27,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยการนำเพชรมาจัดเรียงเป็นรูปดอกพิกุล และทำตุ้งติ้งสายลงมา เพิ่มความสวยหวานให้ชิ้นงานชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ งาน setting สวยไม่ดูเรียบจนเกินไปค่ะ ชิ้นสุดท้ายขายยกชุดนะคะ เป็นกำไลและแหวนทับทิมพม่าดิบประดับเพชร กำไลทอง 10K หนัก 11.3 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 2 เม็ดและ 2 ตัง 6 เม็ด รวมเพชร 0.18 กะรัต รอบวง 15 เซน หน้ากำไลกว้าง 0.6 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลาง ด้านข้าง 5.3 เซน ประดับทับทิม 5 เม็ด ช่วงพลอยประดับเพชร 3.7 เซน ระบบล็อก 3 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้งพร้อมทั้งสายทิ้ง ทั้งหมดเป็นทับทิมพม่าดิบ กำไลมีใบเซอร์นะคะ ขายยกเซ็ตกำไลและแหวนไม่แยกชิ้นทั้งชุดราคา 27,500 บาท เป็นพลอยดิบที่สวยเนื้อพลอยใสเป็นทับทิมพม่าเนื้อแก้วค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพดีตัวล็อกแน่นหนา และเป็น setting ที่ใส่ได้นานๆ แหวนทับทิมประดับเพชร เรือนทอง 10K หนัก 2.2 กรัม ประดับเพชร 6 เม็ด รวม 6 ตัง หน้าแหวนขนาด 1.2 คูณ 0.7 เซน แหวนเบอร์ 51 ยกเซตราคา 27,500 บาท ได้ทับทิมพม่าที่สวยเนื้อใสเป็นทับทิมเนื้อแก้วค่ะ setting ดูเรียบๆ ใส่ได้นานๆ หากไซส์แหวนไม่พอดีการปรับไซส์แหวน ไซส์ละ 200 บาท ทองที่ใส่เข้าไปเป็น 18K นะคะ สินค้าชุดนี้ตัวเรือนเป็น 10K ค่ะ งานชุดนี้สีของพลอยโทนเดียวกัน ขออนุญาตไม่แยกขาย ขายยกเซตไปพร้อมกันเลย ราคา 1,500 บาทค่ะ ร้านเพชรมันตาปิดวันที่ 30 ธันวาถึง 2 มกราคม 67 นะคะ หากไม่ปรับไซส์เซอร์พลอยสามารถส่งของได้แต่ไม่ได้ลงคลิปใหม่ค่ะ ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ และกำลังใจที่มอบให้แก่กันค่ะ ลูกค้าคือหัวใจของร้านค้า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่อันใกล้จะมาถึง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณลูกค้านับถือดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบความสุขทางกายและใจ รายล้อมด้วยกัลยาณมิตรและบริวารที่ดี สุขภาพแข็งแรง การงานราบรื่น ค้าขายร่ำรวย เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับบุคคลที่รักได้อย่างปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ